สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีเบิร์ตทูคูทุกคนเนาะยินดีตอนฮับขาซูสองเชอาจืดสองหนึ่งคือกเกาเนาะพี่น้องเมือ่อกนกี้คือกเกาเนาะมาขาวข่ัวถาแม่คันเนาะเมื่อวานนี้นะเพิ่นบ่ได้ไปเกี่ยวเขาเนะพี่น้องเพิ่นข้าไปฮิตกินอยู่ เพื bon ่อนยะวันเนาะพระบัสดาเพิ่นจะข้นเกี่ยวเขาพี่น้องเพิ่นบ่มีแม่ครัวเนาะก็เลยหาแม่ยาคันไปเฮ็ดแนวกินห้เนาะแล้วมื้อนี้เพิ่นกาได้ออกไปเกี่ยวเขาสร้อยแม่ยาเกิดคือเก่าเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็บอกให็นืจนเฮ็ดท้องกินไว้ท่าคือเก่าเนาะตอนนี้กัใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องไก่สิฮอดเวลาเพิ่นเข้ามากินข้าวแล้วเนาะเจนกะสิมาเข้าครัวเฮ็ดแนวกินไว้ท่าเพิ่นเนาะพี่น้องแนวกินเฮามื้อนี้กะสิมีอันต้มมักทัวแล่ะกับขวดจีนายเนาะพี่น้อง แต่ว่าจีน่าย,ยังว่ัพละธารใสมักทั่วกับพทัธละตำน้อพี่น้อง,จ,งนะจีน่ะสีใสจีน่ายแล้วก็บขัวไว้ถาเพิ่นชวนหมักทั่วนะ่ะบุพาวตำน้อพี่น้องยหญ่มันคลายเครื่องนีเดถาเพิ่นเขามาแลมม้ว,ก,วนะก็สีตำหมักทั่วน้อพี่น้องมาจังบุคลายเครื่องถาตำถาตำไวเนาะมาคือสีบนเป็นตะกินเลยายะพี่น้องแล้วก็บบุหัวเพิ่นจีเขามาจากมักโมงเนาะปกติกะสิบเอ็ดโมงฮะสิบสองโมงเพิ่นกัเขามาแล้วน้อพี่น้องเดี๋ยวเจิญชิบิใสจีน่ายเฮ็ดเนี่ยกินถาเพิ่นก่อนเนาะ วันนี้เขากัจิมาใส่ที่น้าเนพี่หมอน,น,นบูว่าเป็นสิะพี่มอน,น่าสิมเมนสาบาทเลยเนาะสิบพั ตัวคว่าบัวเดียนาแต่สีประมาณ 40, 50, าสีคลิปหาซีดเน้นอะใส่ละกันสีคว้าฐานไม่คันมาจากสีต่ำหม,มักทัวเนะพี่น้องหมักทัวเส้าขีดมาหายเนอะผ้พาพันไปสื่อมาใหม่เมื่อวานนี้มัดแกงแล้วพอดีเขาจะคล้ายหมักทัวยุหันพันสื่อซวยพันก็เลยแบงหายมา ตามกินเนาะพี่น้องตามคือสีเสยยเียอยด่ดอยเพราะว่ากินอันนัดกินหลินหวานนี่นะหวานหวานพี่น้องใส่กี่ที่น้าอาก็สีใสถ้ากวนมันละกัเอาในข้อเป็นอออเนาะพี่น้อง ดับกวนเนาะใส่ไก่ชีเรียสจะเปดนแดงไผ่พี่น้องมื่อนี้เป็นมื่อวันซีนดับแล้วพี่น้องเป็นวันซีนใหญ่เนาะจึงก็ได้ลงไปใส่บาตรก็ไม่ใหญ่น้อยเนาะก็เสื้ออินแล้วก็พอดียุ่ยแล้วเลยเนาะ ไข่อลไรบา่ทีน้องคือบเห็นมีต้าไข่วัาติดถ่วงจะเห็นโลพี่น้องไข่ปวดจนต้น ตอนนี้จึงกาได้ใส่จีน่ายเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องประมาณอันเก่าสิบโตนี่หลยสองทงทงหนึ่งสามสิบบาทเนาะพี่น้องทงหนึ่งกับซีมียูซีซิบหาโตจีน่ายรวมทั้งเมื่อสองทงกับเก่าสิบโตเนาะพี่น้องเป็นเงินที่ห้าส้บไปกับหกสิบบาทเนาะมีแต่สีดังไพ่ขัวเนะพี่น้องมันนี่ข,วขัวสซุกเลยกะสจีด่ตํำหมักทัวเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ไมยคันก็ได้เข้ามาหอเทินเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้อาก็สซมาปรุงเนาะพี่น้องใส่เกลือก่อนเนาะ้วก็ตามด้วยแป้งน,นัวเนาะกล้ว <c oughs> ก็เอาจีน่าลงไปเลยพี่น้องอ,อากาศเอาแห้งมันนี้นะ เกิดแต่เฮ็แปนเลยแต่ละมือสิมีลมบ่หยุดเลยพี่น้องมือนี้อึ้งตึงอยู่ด้วยสิมีพายุเขาใหม่บ่เนาะ เป็นจืดฉีขัวให้มันแหงๆน้อพี่น้องส่วนไมยคาคันนี่เพิ่นบัมักแหงเพิ่นแล้เนาะเพิ่นเอาพอดีสุกแล้วก็พอดีไม่หนักไม่นวนพี่น้องบัแหงเพิ่นได้แล้วากะสิมีพักคอหนำนาะพี่น้องเมื่อกี้นี่ไปซื้อมาเล่นชิมมาตัมตัวเนาะมาเล่นกับแพงแพงพี่น้องหน่วยหนึ่งสองพัน เดือดวาที่นายเรียบ้อยเลยเนาอสซุกเรียบอ้ยบอ,อยเลยพี่น้อง <c oughs> ว่ามีโตเฮียเสียหายนะพบบะว่าวัลนซีนจะโตยังรบทุกโตในพี้องะ ตำมักทัวเนาะบันนี้พี่น้องตำมักทัวเรียบร้อยกัคือสิแล้วเบิดทั้งสองไมนูแล้วกับชีแดไปกินเขากันเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้กัประมาณ12บสองโมงเลยพี่น้องอยากเข่าแล้ววันนี้นะตอนนี้ผระขาวห่ากับแล้วเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องนี่กับเมนตำมักทัวเนาะอันนี้กัเป็นขัวจีน่าพี่น้องอันนี้กัเป็นคับพักพักกินกับเนาะพี่น้องกินกับอันตำมักทัวแน่แล้วกัขัวจีน่าแน่แหละเนาะพี่น้อง เด็กกับฉีไปเอือนไม่เงยเลิศมาห่วมพระเขานำเนาะเพราะว่าบอกให้เพิ่นถ่ากินเขากะเพาให้เพิ่นเผากินเขาน้พี่น้องเพราะว่าเจออยังเห็ดยูให้เพิ่นมากินน้ากันเนาะเดยวเพิ่นสิไปกินแนวเอื่นอีมกอนน้องพี่น้องเมื่อนี้เพิ่นกายูเฮือนเห็ดนนากะปุ่นเน้ะเมื่ออื่นเพิ่นกับเพื่ขายอยู่ตลาดนาะพี่น้องก็เลยได้มาห่วมพระเขานำมันข่าวพี่น้องอึ้นข่าวน้ำกันเด้อ จ,จากเวก <S <S Bye, er ้นอันนีนก็อือเอออือยอู่บายล่ะเดือนแล่หมื่นี่มาแดดเจมเดียววะจางเลยจางมากนาัี้นี่คนหลับเต็มค่ะให้มันเบิร์ดด้อหนะนะ มีบ้าเพียงแน่นะฮะนะพัตสีต้องหอมหน่อยต้องหอมหน่อยพัยต,ตสีชะดาไปหาเข <c oughs> าเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้จะคนเกี่ยวเขาแเพื่อนก็ไปหามันไปเลยนะพะไปนู่นไม่ใช่ มันมันแบมันห้ายนะคะเพื่นเเจ้าท่านอืมอื้นอ่ะเห็นตัวใครบรีวชิบโตจ่ใช้นะ โคอนน้อะไาค้มเอนจอมกที่มาเล่นหน่วยอ้องขันไปเลยอ่ะเพื่นซื้อมาให้ได้ไปเลืมำลังหาเดเลยจะหา,าพันหาพันได้หอยบ่อบอ,บอ,อันนี้ซิหน่ยนหหยวนนยไปซื้อในบ้านกับใบมีข้าใจะว่ามันแพงก็อยาไปซื้อมา เันืเ้าคนเลอขนมวยน้อยแดงๆอันนั้นนะเขาจะคล้ายนวละพัน์อันนี้มันใหญ่เนี่ยจะคล้ายนววสองมาแม่จะบุกินเดอย่าง่อยานอนาเลยต่่นาดนยงด่าน้องมาไม่เลยมวนพักนะมวนหลัมวนนซ้ซมวเขียวเนีย เฮนพักสี่คนเลยอยากกินตะแกงห้อยสายห้อยสายเร่นนี่หมวนกับเป็นตะหมวนอยู่ดอกลางเรียบร้อยแหละมือสะดาหมวนนะบอเป็นตายดิาขาวบ่ได้กับจ้งขวบบแล้ววะปูกเจ้ามือวะหอนบปสองทิศประมาณนี้ประมาณสองทิศ3ัทิศ ไม่ใอ่ว้าเน่ากินเลยว่อเห้าว่าจียองจะป่ากินพักกินหยาคือฉีตุยน้ะพี่น้องไม่เยเลยเขาบ่าตุยเหนื่อ้น่าเหนือยมากเี๋อว่าเขาฉีแขนขาวััว่า มันจางลาดนะฮะามจเว้ยมันจางแล้วก็จำเอาหนามมันบ,บนบนหนาทางตัวเองตำจางเนี่ยทางมัวจำไปเพียงบัดมือมันเข้มมัวยิบตอนแบบว่ายิบยิบตอนสุดนรกนะ น่าเรืงกินข้าลางในสวนพี่นนอะบางอยางเนี้ยนี่แต่คุณกินเรื่องห่าเค่คุณเห็นห่ายกรนผู้่ครับไม่อนเออพักมันยังหน่อยอยู่แต่กับพอดีกินเสี่ยพอดีกินเนาะเปเลอะนายพักสลัดยายแหละผ่านกับปุกเนาะของล่นกูพักสลัด่ส้องชพานกระปุก ส mm hmm. าพักาให่กวสื่อปนินมะพาปนินโลด่าไรไปเลยเออมัน ah, มันถืออยู่นสาจะวางวางอันนั้นโลดเสหานะใส่กับบฟ้าหน่ะอ่าตัวหนึ่งไม่หอยหน่เจ็น่องนย้อยจูนอัีกระอพีกระอขึ้นแน่คด้ขา่นไาดกับโลงทั้งสามอ่ะยาเต่ตหอแล้วกอ ห่อักเขาไปได้กับจนว่าบ่ว่าวยี่ยได้กับขาวเฮียเด็กทีนาได้เนาะอือืออือน้กับห่อเนี่มควดบ่ย้อนน้ำมันแถวบ้านที่ดินชายท่านอพงมื่กับบุมีแล้วม่เามาเกิดเกิดแล้วโมอก็ฝ จะหออไปห้แล้วย่งกินสะแเฉอะอยู่แบบไปเลยกินนี่แลแ้งเลยพอปะกินคำเฮ้ยหอ้ากับาบโม่มงมกิมะคำนี้่

เ,เ,เลื่องอเอ๊ะโงเลยขางไรานอาหารวัาตวอะนี่มันกลิ่นโมเสียแบบกลิ่นเธอเดียวมันกับแบบเบิดมือเลยมันขุมเลยตักิน,กนไปคอยกินคอยกินลาก,กินมือน,นันแล้วคอ,อยยันขาแห้งนะวัเาไปส่งกาแฟมากินเจ๊กทอง ยินได้ปะปนีล <saturated> ักฐานพิญาน พักสวดกระตูกทั้งขางมันนะพี่น้องเลือดเต็มหมักหมักทั่วส่วนพักนี่เนาะพี่น้องเห็นแต่ห่าทั้งไม่เลยนะฮะกับบมี่กินเบิร์ดห่าคนนะขวัญจีนายกับบเบิร์ดเนาะพี่น้องนี่ตามหมักทั่วเบิร์ดเอาอีเมลเปลือกหอยเฉลยอันนี้เมนหอยจูบไม่เกิดน้องออมเราบะแม่เนี่ยนะตัดว์ก้ออมพี่น้องเออเน่ยพักก็บอกเมื่อนั่ง เธกินอยู่มาพักนี่พี่น้องตอนนี้ห้าก่ได้กินขาวเรียบร้อยเลยเนาะเจินมาสิบกว่กินกับเย้มนำอยู่นะพี่น้องเย้มตํหมักทัวเพราะว่าอันยากตํหมักทัวต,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 ตั้งแต่มเมื่อวานนี้แลนะ้วเนาะไปซื้อหมักเล่นมาตามกาหน่วยหนึ่งสองพันนพี่น้องไม่เลิศวา่าโลหนึ่นงส้าพันเนาะไม่ยาันเพิ่งสิผาให้ไม่ยาเลิศซื้อให้ครึ่งโลนะพี่น้องคลิปนี้ก็คือเกาเลยเนาะผ้าก็ไหลก็แซ้จริงคือเกานะพี่น้องไว้พอกันคลิปหนาเนาะไม่บายทั้ง้างนะ